เอาใหม่ ไม่โดนนะ กัดสองรอบไม่โดนสองรอบเลยครับผม ดันน้ำตามมาอีก โอ้ย อยู่เลยครับผม ช่อนครับผม โอ้โห ดุจริงๆ โอ้ โหหลุดพอดีเลย เหยื่อที่ใช้ครับผม กบยางนะครับผม สองจุดห้า เซน ช่อนน้อย ปลาตื่นเลย ตัวอื่น โอ้ ตัวอื่นว่ายหนีหมด เห็นเป็นคลื่นออกไปเลยครับผม น่าจะมีตัวอยู่แหละ เดี๋ยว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  นี่นะครับผม ช่อน ไซส์นี้เลย โอเคครับผม ปล่อยครับ ตกได้ปล่อยเป็นวันหน้ามีไว้กินครับผม เดี๋ยวหาต่อดูครับ เพราะว่ามันต้องมีอีก ไซส์กำลังห้าวเลย ลุงคนใส่ตะข่ายด้านนู้นมองนะครับผม ถ้าจะว่ากูนี่ตกแล้วปล่อยทำไมนะครับผม เอาไปหมดก็ไม่มีไว้กินวันหน้าครับ อุ้ย โอ้ย มีอีกตัวกัดอยู่ครับ ดุมาก